มีคำถามในเพจรังบอนคอนหวันนะครับ ถามผมมาว่า เมื่อผสมดอก ของบอนสีแล้วนะครับ จะต้องเอา ถุงพลาสติกครอบไว้หรือเปล่านะครับ หลายๆท่าน หรือหลายๆสวนอาจจะมีวิธีแนวทางแตกต่างกันไปนะครับ แต่สำหรับส่วนตัวของผมเองแล้วเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้ใช้อะไรครอบเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็จะปล่อย ให้เขา ตามธรรมชาติแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าถ้าเราไปครอบเนี่ยมันอาจจะชื้นหรือ อาจจะมีไอน้ำละอองอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมปล่อยตามธรรมชาติเลย ปล่อยไปสักพักนะครับ เมื่อ เห็นว่า เริ่มจะมีลักษณะของการผสมติดนะครับ ก็คือ เขาจะมีลักษณะเป็น บวมเต่งขึ้นนะครับ บวมเต่งขึ้นแล้วก็ เหมือนมีรอยแตกแยก ความอิ่มของฝักอะครับ ก็คือเขาดูแล้วไม่เหี่ยวแห้งเฉาไปนะครับ ถ้าเกิดว่าผสมไม่ติดเนี่ย จะเป็น ก้านนี่ก็จะเหี่ยวอ่อนๆไปเลย หลังจากพอเขา มีลักษณะว่าเรา ดูแล้วเนี่ยติดแน่นอน คือจะเป็นดอกที่เต่งแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะเอา ผ้า ถุงผ้า นะครับ ถุงผ้าที่เป็นโปร่งๆแบบนี้นะครับ เอามาคลุมไว้ เพื่อกันเวลาเขาฝักแตกแล้วเมล็ดร่วงครับ